สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรองเท้าคู่ใหม่นะฮะ เป็นสไตล์รองเท้าแบบออนทัวร์นะฮะ adventure ยี่ห้อ scoyco ไม่ทราบผมอ่านถูกหรือเปล่านะฮะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะฮะ วัสดุนี่นะครับ ดูรวมๆกันพร้อมๆกันเลยฮะ ตัวนี้ตัวงัดเกียร์นะฮะ มีแผ่นรองมาให้ ส่วนประกอบส่วนใหญ่เป็นหนังนะครับ แล้วก็จะมีตีนตุ๊กแก ภายในก็ประมาณนี้นะฮะ นิ่มๆเลยฮะ safety ได้ดีมาก กันน้ำ 100% นะฮะ ตัวล็อกก็จะเป็นแบบคลิปล็อกแบบนี้นะฮะ นี่ฮะ ดึงไปอย่างนี้นะฮะ ใส่เข้าไปครับ แล้วก็ดึงกลับหลัง ก็กดถอยหลังครับ นี่ มันก็จะเป็นอย่างนี้ ข้อดีก็คือนี่ ตรงนี้ มันจะมีการให้ตัวได้ ไม่เหมือนกับรองเท้าวิบากหรือรองเท้า Enduro ทั่วไปนะฮะ ส้นก็เหมือนกันนะฮะ ก็จะมีที่ให้ตัวได้ตรงนี้ฮะ นิ่มดีฮะ แล้วก็มียางยืดกระชับข้อเท้า กันน้ำไหลเข้าหรือว่ากัน เขาเรียกว่า save ข้อเท้าเราด้วยนะฮะ เพื่อให้มันรับกับตัว belt safety พวกนี้ นี่คือพื้นนะฮะ พื้นรองเท้า ใหม่ๆเลยนะครับ ยังไม่ได้ใช้ฮะ ราคาก็สัมผัสได้ฮะ ดีเกินราคาฮะ ผมกล้ารับประกันเลยฮะ จะดีสู้เท่ารองเท้ารุ่นคู่เป็นหมื่นได้หรือเปล่า ผมว่าน่าจะได้นะฮะ ตัวนี้ราคาดีเลยนะครับ ถ้าชอบอยากได้ กดตามลิงก์ข้างล่างที่ผมจะแปะไว้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ